สวัสดีครับ อยู่กับแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆ ครับ ในมื้อที่บ่มีแดด ฝนก็ตก น้ำก็ท่วมน้อยๆ ครับ พามาเบิ่งกล้วยแดงอินโดครับ นี่ครับ นี่ทับใหม่เอาครับพี่น้อง โอเค แสงมันบ่ค่อยได้ครับ มันมืด นี่ ต้นโปรดของแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ ต้นนี้ครับ ต้นความหวังของหมู่บ้าน นี่คือต้นนี้เลย ความหวังของหมู่บ้านครับ ต้นนี้ก็ความหวังของหมู่บ้าน งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับ ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็อีกต้นหนึ่งครับ โอ้ย ต้นนี้โตวันโตคืนเลยพี่น้อง ซัดขึ้น ซัดขึ้น ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ช่วงเช้าๆ แล้วก็มีที่อนุบาลครับ จากการขนส่งครับ ยอกมาฮากถอนกันเบิดพี่น้องเอ้ย ต้นนี้ติพี่น้องเอ้ย ต้นความหวังของหมู่บ้าน ตอนนี้ป่วยครับ บ่ใหญ่เลย สงสัยเชื้อรากินฮาก ก็รื้อออกแล้วครับ รื้อออกแล้วก็แช่น้ำยากันเชื้อรา แล้วก็เอาลงอบใหม่ จักสิเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีข้อแนะนำอีหยังก็ฝากแนะนำแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นนี่เด้อครับ เป็นห่วงน้องแฮงครับ ต้นนี้นี่ จัดมาค่าโตแพงพอสมควรครับ ว่าลายเขางามครับ แต่ตอนนี้อยู่ไอซียู โอ้ยเนาะ เว้ามาแล้วก็เศร้าใจ นี่ครับ นี่ นี่ ครับ ลองเบิ่ง อันนี้ก็บอบช้ำจากการขนส่งครับ ต้นน้อยๆ นะครับ จักสิเป็นแนวใด เอา ก็จั่งติดตามกันต่อไปครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ ต้นความหวังของหมู่บ้าน โอ้ย นี่แหละครับ ต้นความหวังของหมู่บ้านของแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น นี่ครับ เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจากไปกับภาพบรรยากาศ ว่าสิพาน้องมาอาบแดด แต่แดดบ่มีครับ สวัสดีครับผม